ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมเสาร์ไม่ใช่เสาร์ละเสาร์ครับถูกแล้วครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ <laughs> เสาร์ที่ผ่านมาครับโอ้โห Community Day นะครับผม Return นะครับผมเจ้าฮิโตคังเงะนะมาให้จับกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าทุกคนทุกท่านคงจะได้รับนะครับผม หินเมกานะครับผมแล้วก็ เจ้า ตัว shiny นะครับฮิโตคังเงะไปนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับมานำบัดดี้เดินก่อนนะ โอ้เหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว เราย้อนหลังให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมตอนนี้วันอาทิตย์นะครับ 14:23 นาทีนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเจ้าบัดดี้ตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานผมวิวัฒนาการร่างเป็นร่างเมกาไว้นะครับวันนี้เขาจะเสีย หินเมกาในการวิวัฒนาการร่างสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับลิซาดอนมาแล้วครับมาโชว์ตัวกันหน่อยนะขออนุญาตกดรอบๆข้างเผื่อเจอ shiny นะครับหลงๆมานะครับผม <laughs> เอาละครับ เจ้า ริ นะครับซาดอนของเรานะครับมาแล้วนะ โอ้โหมาดูกันครับว่าลิซาดอนเนี่ยนะครับที่เป็นบัดดี้เนี่ยนะครับเมื่อวานวิวัฒนาการร่างเมกาไว้นะครับผมอีก7วันนะก็ถึงจะได้ วิวัฒนาการร่างฟรีโดยไม่ต้องใช้ หินเมกานะครับเนี่ยครับ cooldown เขานับอยู่ตรงนี้นะครับเหลืออีก6วันนะครับผม อีก6วันกับอีก7ชั่วโมงนะก็จะวิวัฒนาการร่างเมกาได้ฟรีเลยครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าวิวัฒนาการร่างนะครับ ตอนนี้จะใช้หินไปทั้งหมด37นะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 1,396 หิน Mega Stone นะครับผมก็จะวิวัฒนาการร่างให้เพื่อนๆรับชม กันไปด้วยเลยนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้วิวัฒนาการร่างเจ้าเมกาลิซาดอนที่เป็นลิซาดอน X ไปแล้วนะครับวันนี้ มาเป็นเมกาลิซาดอน Y สักหน่อยแล้วกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะ นะครับผมให้เจ้าตัวนี้นะครับวิวัฒนาการบ่อยๆเผื่อจะได้ up level นะครับผม ในการเป็น เมกาโปเกมอนนะครับเพิ่มขึ้นนะนี่นะครับได้อีก8ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับก็ถ้าจับอะไรก็ตามที่เป็นธาตุไฟนะ เราก็จะได้ candy เพิ่มไปเลยนะครับผมแหม ขออนุญาตดูหน่อยครับผม สไตร์นะครับเผื่อเจอ shiny นะครับผมอีวุย เอาละครับเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันครับไป เอาละครับเมื่อวานนี้ครับ เจ้าฮิโตคังเงะมากันเพียบเลยเนี่ยครับผมก็ไล่หากด นะครับจับ shiny ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ทราบว่าได้กี่ตัวเดี๋ยวมาสรุปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ก็ทยอยจับนะนี่นะครับไล่หา shiny นะครับมีตัวเล็กก็จับไปก่อนนะครับเก็บสถิตินะครับ ไล่หา shiny ไปนะครับก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับผม โอ้โหนี่ครับมีเต็มเลยนะครับนี่คือโปเกสต็อปที่ร้านกาแฟนะครับผม โอ้โห เนี่ยครับย้อนไปย้อนมาอยู่ให้เพื่อนรับชมนะครับ นี่แหละครับผมไล่หาจับไปเรื่อยๆครับหา shiny นะครับผมก็ช่วงเช้าไม่มีครับก็เล่นต่อไปครับ <laughs> ไปได้ช่วงสัก ไม่ใช่ช่วงเช้าครับช่วงบ่ายสองเนี่ยไม่มีนะครับไปได้สักบ่ายสามได้แล้วมั้งครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ก็ระหว่างที่จับนะครับไหนๆก็จับแล้วนะก็เปลี่ยน buddy ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเอาเจ้าลิซาดอนตัวที่อีโวให้เพื่อนรับชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาวิวัฒนาการร่างเมกานะครับ เป็นลิซาดอนนะ ลิซาดอน X นะตัวนี้น่าจะผิดตัวนะเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับต้องมาพิมพ์หานะ <laughs> โอ้โหเมื่อวานนี้นะครับหาตัวเมกาไม่เจอนะครับนี่ครับถ้าวิวัฒนาการร่างเมกาไปแล้วนะ เราเลื่อนไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวเราจะเจอนี่ครับหิน Mega Stone นะครับด้านซ้ายมือ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะโชว์ขึ้นมาบอกเรานะครับผมว่า เป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการร่างเมกาไว้แล้วนะครับ ตัว เมื่อสักครู่นี้นะครับยังไม่ได้วิวัฒนาการ เป็นลิซาดอน X นะครับผม เนี่ยครับ error ไปเลยนะ <laughs> นี่ครับอย่างเท่ครับลิซาดอน X นะครับผม ใช่ไหมตัวนี้นะครับเป็น โปเกมอนร่างเมกาลิซาดอน X นะครับผมอย่างเท่นะตัวสีดำนะครับถ้าเป็น shiny จะเป็นตัวสีเขียวนะไม่แน่ใจว่าทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมหรือยังนะครับผมต้องไปย้อนหาดูอีกนะครับผม ก็เนี่ยครับเอาไปเดินนะก็จะได้ เป็น buddy อย่างเท่เลยนะครับ เมกาลิซาดอน X นะครับตัวสีน้ำเงินครามครามเนี่ยนะครับอย่างเท่นะ ก็ต้องเอามา เล่นนะครับป้อน buddy ก่อนนะนี่ครับป้อนเสร็จก็โผล่มาอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โหนี่อย่างเท่นะ <laughs> เอาละไปดู shiny ตัวแรกของเมื่อวานกันดีกว่าครับ นี่แหละครับก็ผ่านเข้ามาที่บ่าย2เกือบจะบ่าย3แล้วครับ แล้วก็ได้ฮิโตคังเงะตัวแรกเลยนะครับ โอ้โหไม่ได้ ขยับนะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้เปลี่ยน location นะเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เดินไม่ได้ ขึ้นรถไม่ได้ขึ้น BTS อะไรนะครับ เราก็มีโอกาสเจอ shiny น้อยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เปิด <laughs> น้ำหอมด้วยนะครับ รอบนี้นะครับ ก็ได้ไปเรื่อยๆครับ ก็จนตกเย็นก็เดี๋ยวไปดูครับว่าได้ shiny กี่ตัวนะครับ นี่แหละครับในระหว่างที่เล่นไปนะครับ เราก็ไป โชว์ตัวนะครับ เจ้าฮิโตคังเงะนะครับ ที่โปเกสต็อปที่มันมีลูกศรนะครับ สัญลักษณ์ในการโชว์ตัวนะครับ ก็ได้รางวัลที่ 6 นะครับ กับที่ 7 ไปนะครับ ผม2เสานะครับเสาศูนย์ราชการกับเสา คอสโมบาซ่านะครับผม ก็ได้รางวัลไปนะครับ รวมกันก็คือ Stardust อย่างเดียวนั่นเองกับ XP นิดหน่อยนะครับผม <laughs> ก็เนี่ยครับผมที่เสาโปเกสต็อปนะครับ แล้วก็ได้รับหิน Mega Stone มาด้วยนะครับ หิน Mega Stone มาด้วยนี่เจอของแถมครับ เจอของแถมมาอีกตัวหนึ่งครับ เจ้า คาคุเรียนเหรอครับคาคุเรียน ลืมชื่อไปแล้วนะเคยจับไปรอบนึงแล้วก็หายไปเลยครับ ผมมานานๆทีจะโผล่มาเนี่ยครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับตัวแถมมานะครับผม กลับมากันที่ปัจจุบันวันนี้นะครับผมลิซาดอนนะครับ ลิซาดอนของเรานะครับ ต้องฮิโตคังเงะนะครับ ถึงจะถูกนะนะครับ ต้องฮิโตคังเงะถึงจะถูกแต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าครับที่จับล่าสุดนะครับ หลังจากหมดกิจกรรมไปนะครับ เราก็ได้เจ้าน้องกางเกงหลุดมาเพิ่มเลยนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกจะวนมาบ่อยนะครับซึรุกุนะ มาแล้วนะครับ เจ้า ก๊อตจินะครับร่าง2มาครับ แล้วก็นิโดรันมาแน่นอนอยู่แล้วครับ พวกร่าง2ทั้งหลายนะครับผม แล้วก็มีเมทากรอสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่เป็นร่าง2นะครับผม ฮิโตคังเงะได้มาบันเบอร์เลยนะครับ เก็บไว้ไป trade นะครับผมแล้วก็ มีทัตสึเบะติดมานิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เริ่มกิจกรรมใหม่แล้วนะครับ Gen 8 Gen 9 ไม่รู้จะปล่อยเมื่อไรนะครับ น่าจะปล่อยมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามาในลักษณะไหนนะครับผม ฮิโตคังเงะครับที่เป็น shiny ตอนนี้โอ้โห283 296 728 ที่เป็นตัวสูงสุดแล้วนะครับเนี่ย728นะครับ นี่ครับ2ดาวนะครับผม แล้วก็ปลาปลายครับ200 300 100กว่าตัวแรกที่จับได้นั่นเองนะครับผมก็หมดไปแล้วครับ shiny ได้มาประมาณสัก8ตัวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็ ตัว 11 นี่เก็บไว้ทำไมครับมันใหญ่นะครับไซส์ XXL เราเอาเข้าไปประกวด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผม เอาละครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดเดนเน่มาแล้วนะครับผมใครอยากได้นะครับ แล้วก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับช่วงนี้โปเกมอนปล่อย เยอะพอสมควรเลยนะครับมา อารอนก็มาครับโคโคโดราเจ้าตัวนี้นะครับผมใครอยากจะจับนะจับได้เลยนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะกับเจ้าเมกาลิซาดอนตัวนี้นะครับผมเมกาลิซาร์ดอน Y นะ นี่ออกมาโชว์ตัวอีกรอบแล้วนะครับผม ออกมาให้ถ่ายรูปนะแต่ว่าน่าจะถ่ายไม่ไหวครับพื้นที่ไม่อำนวยนะครับผม <laughs> กดเล่นกับมันเมื่อสักครู่นี้นะ โอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลิซาร์ดอนนะครับก็ยังไม่เป็นที่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดู shiny นะครับลิซาร์ดอนกันต่อไปนะครับว่าจะ วิวัฒนาการร่างแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาตัวดีๆก่อนนะ ยังไม่มีตัวเด็ดๆเลยนะครับนี่ครับ CP ก็ไม่สวยนะครับ IV ก็ไม่ดีนะ นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาวิวัฒนาการร่างเมกาให้เพื่อนๆรับชมนะครับตัวนี้น่าจะโอเคอยู่มั้งเนี่ย นี่ครับเกือบ100นะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มสักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมทีหลังนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ